รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในคลิปนี้นะคะ เรามีการพูดถึง Canva กันมาหลายคลิปแล้วเนาะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ Canva ฟรีกันค่ะว่าเราจะใช้อย่างไร เพื่อให้ได้งานกราฟิกสวยๆ เกิดขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะก็ต้องเริ่มที่สมัครสมาชิก Canva กันก่อนค่ะ การสมัครสมาชิก Canva นะคะ สามารถทำได้โดยการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม หรือที่มือถือนะคะก็เป็นแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชัน Canva นะคะ C C Cat นะคะ A อเมริกา N Norway V Van นะคะ แล้วก็ A อเมริกาค่ะ Canva นะคะ เป็น canva dot com หรือแอปพลิเคชัน Canva ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถสร้างบัญชีโดยการลิงก์กับบัญชีโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Google นะคะ หรือเป็นการสร้าง username password ใหม่ก็ได้ค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มีการ verify email หรือ verify เบอร์มือถือแล้วนะคะ เราก็สามารถเริ่มสร้างชิ้นงานได้เลยค่ะ หลังจากที่เราสมัครและลงชื่อเข้าใช้ Canva แล้วนะคะ เราสามารถเริ่มต้นจากการเลือกเทมเพลตที่ทางระบบหรือทาง Canva ได้ออกแบบไว้ ตามชนิดงานที่เราต้องการสร้างสรรค์ได้เลย หรือถ้าเราอยากจะสร้างใหม่เองทั้งหมดก็สามารถเลือกปุ่ม Create a Design ขวาบนนะคะ เพื่อค้นหาเทมเพลตที่ต้องการ หรือเลือกเป็น Blank Template ในการสร้างชิ้นงานใหม่ค่ะ วิธีการเลือกเทมเพลตที่ต้องการใช้งานนะคะ ตัว Canva ค่ะมีเทมเพลตที่ให้เราสามารถนำไปปรับได้เป็นพันๆเป็นหมื่นๆแบบค่ะ โดยเราแค่เลือกค่ะว่าเรากำลังทำงานอะไร ไม่ว่าจะเป็นการ present หรือเปล่า present งานขนาดจอเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น สิบหก ต่อ เก้า หรือ สี่ ต่อ สาม นะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับจอที่เราจะไปแสดงผลในครั้งนั้น หรือเป็นโซเชียลมีเดียในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะโพสต์ใน Instagram โพสต์ใน Facebook โพสต์ใน Twitter หรือโซเชียลมีเดียใดๆ ทางนั้นเขาก็จะมี sizing หรือมีขนาดให้เราเลือกค่ะ เราไม่ต้องไปดูเลยว่าเราควรจะต้องใช้ไซส์ไหน เพราะทาง Canva เขามีขนาดไซส์มาตรฐานบอกอยู่แล้วค่ะ นอกจากตัวภาพแล้ว เราสามารถเลือกเทมเพลตวิดีโอก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็เข้าไปที่เทมเพลตวิดีโอนะคะ แล้วก็ลองเลือกดูค่ะว่าวิดีโอแบบไหนที่เราชอบ สามารถทำได้เป็นวิดีโอ reel นะคะ เป็นคลิปสั้น หรือเป็นคลิปยาวก็สามารถทำได้หมดโดยใช้ Canva ค่ะ เมื่อเราเลือกเทมเพลตที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาปรับตามใจที่เราต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสี ปรับพื้นหลัง ปรับตัวอักษรจากเทมเพลตนะคะ ว่าตรงไหนที่เราอยากจะปรับเราปรับได้หมดเลย สามารถเลือกจากการจากสีที่เขามีให้ หรือเป็นโค้ดสีที่เราอยากจะใช้ รวมทั้งเราสามารถนำสีมาจาก brand kit ที่เราสำหรับคนที่ใช้ Canva Pro เนาะเราสามารถตั้ง brand kit ค่ะ และนำสีในแบรนด์พวกนั้นเนี่ยมาใช้งานง่าย ๆ เลยค่ะ ต่อมาปรับสีแล้วปรับฟอนต์ค่ะ ปรับฟอนต์เสร็จปรับเอฟเฟกต์ต่างๆ ปรับ element ต่างๆ ใส่รูป เพิ่มรูปที่เราต้องการนะคะ และก็ Export ออกมาเป็นไฟล์กราฟิกที่สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าระหว่างทำงานเนี่ยเรามีทีมงานเรามีเพื่อนร่วมงานที่อยากจะให้เขามาช่วยปรับ หรือมาช่วยคอมเมนต์งานของเรา สามารถแชร์ข้อมูลพวกนี้ให้เพื่อนร่วมงานหรือคนในทีมของเราเข้ามาแก้ไข เข้ามาคอมเมนต์งานของเราได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกเพิ่ม collaboration กับคนที่เราต้องการได้ค่ะ สรุปการใช้งาน Canva นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่สร้าง Account เลือกเทมเพลตปรับเทมเพลตเป็นอย่างที่เราต้องการ ถ้ายังไม่พอใจก็อาจจะเชิญเพื่อน ร่วมงานของเรามาปรับแก้ไข และ Export ไฟล์ที่เป็นกราฟิกที่เป็น Final Graphic สำหรับเอาไปใช้งานค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานกราฟิกที่ออกจาก Canva ค่ะ ยังไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์รูปภาพหรือลิขสิทธิ์วิดีโอใดๆ เพราะ Canva ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีหรือโปรนะคะ เราก็สามารถเอางานที่ Export ออกไปสามารถใช้ได้ โดยไร้ความกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ภาพเหล่านั้นเลยค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ